อ่าโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผม Shiro Kung เรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะโอเคก็เข้ามาดูแบบฝากกดไลค์หน่อยนะครับขอคนละหนึ่งร้อยไลค์ผมก็ชื่นใจแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะอ่ะก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองของแบบแปลกใหม่หน่อยซึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามีใครเล่นยังแต่ว่าผมจะมาลองนะครับก็คือว่าผมจะเอาเนี่ยเซตมังกรนะครับนะก็คือสองมังกรเลยแต่ว่าไม่ใช่ผลมังกรนะก็คือเป็นนี้นะครับหมัดมังกรนะครับหมัดมังกรที่แบบปรับใหม่ก็คืออัปเกรดขึ้นมานะครับนะแบบ skill ใหม่ขึ้นอ่าแล้วก็ Dragon Trident นะครับนะอ่านะครับผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเอาไอ้สองหมัดเนี่ยไปเล่นนะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันเนาะว่า Dragon Trident เนี่ยมันเป็นดาบที่เอาไว้ spam skill แบบ spam skill ทุกอย่างเลยนะครับนะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Dragon Talon เนี่ยถามว่ามันมี combo ไหม combo ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะสแปมเนี่ยผมมองว่าเออมันมันดีเพราะว่าไอ้ skill C อ่ะมันกว้างขึ้นนะครับนะแบบว่าเนี่ยพอ Dragon Trident ล็อกปุ๊บใช่ไหมอ่าหมัดมังกรเข้าตามปุ๊บทีนี้ก็ skill C skill X อะไรไปนั่นแหละนะอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับส่วน skill X ก็เหมือนเดิมครับมันสามารถลากได้นะครับลากได้นะ Dragon Talon นะมันปรับมาใหม่นะครับแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ปรับมาใหม่หรอกมันต้องแบบเป็นอัปเกรดอะเอออัปเกรดหมัดมังกรขึ้นไปนะครับนะถ้าเกิดมันต้องทำที่ Hydra Town แล้วตอนนี้หมัดมังกรนะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วถามว่าทำไมผมถึงแบบว่าไม่เล่นไอ้นี่ใช่ไหมแบบไม่เล่นแบบว่า Dragon Talon กับอ่า Dragon Heart ใช่ไหมก็คือไอ้หอกมังกรนะครับคือต้องบอกว่าถ้าถ้าจะเล่นอ่ะผมผมเล่นเล่นได้นะครับแต่ว่าผมอยากลองดูเฉยๆผมอยากลองว่า Dragon Talon นะครับนะที่เป็นไฟเนี่ยไฟเจอกับน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนะเออไฟต้องเจอกับน้ำถูกป่ะเออมีน้ำก็ต้องมีไฟมีไฟก็ต้องมีน้ำนะครับแล้วก็คือเดี๋ยววันนี้จะเอาคลิปไฟกับน้ำเนี่ยเล่นคู่กันก่อนนะครับนะอ่าแต่ว่าไม่แน่หรอกผมอาจจะเอาไฟกับไฟเจอกันก็ได้ก็คืออ่า Dragon Talon กับ Dragon Heart นะครับนะเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะมาลองแบบแปลกๆดูก็คือมันเป็นสายสแปมคู่น่ะถือว่านะครับนะแต่ว่า Dragon Heart ก็สแปมได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ย Dragon Trident อ่ะส่วนตัวผมมองว่ามันมันสแปมตรงที่ว่ามันกว้างกว่าเออผมเลยอยากรู้ว่าความโกงมันเป็นไงไงถูกป่ะนะครับอ่ะโอเคก็แนวนี้เหมือนเดิมนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันล่าค่าหัวเหมือนเดิมนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นผลประตูผลสายฟ้าอะไรก็ว่าไปปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ตั้งแต่ผมจะเล่นนะครับนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วฝากกดติดตามให้ก่อนนะครับนะกดติดไลค์กดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับนะแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุน Maru Shop นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับผม
ร้าน Robux ก็มีเติม game pass ก็ถูกทำไมไม่เติม Maru Shop รู้ยังเขามีบริการกด game pass ถาวรง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องเข้าเกมก็ได้นะเว้ย เพียงแค่เข้าไปที่เว็บ Maru Shop กดที่บริการกดผล Blox Fruits เลือกผลที่อยากเติมกรอกชื่อ username ห้ามใส่ชื่อ display name เด็ดขาดนะจ๊ะ แล้วก็ให้เราใส่จำนวนไปหนึ่งอัน แล้วกดสั่งซื้อได้เลย ผลมังกรราคาแค่ เจ็ดร้อยสิบสี่ บาทโคตรคุ้ม ไม่ต้องใช้รหัสผ่านไม่ต้องทำอะไร แค่กรอกชื่อ สั่งซื้อก็รอรับของได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โอ้ทุกคนครับเซิร์ฟนี้เอาว่ะมี เจ็ดจุดเก้า เอ็ม มี สี่ เอ็ม ด้วย สี่ เอ็ม สองคนมาขอลุยหน่อยลุยเลยครับไม่ต้องสนใจละเอ้ยอุ้ยเอาเฮ้ยแล้วมันโดนกูได้ยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละทุกคนกูโดน hitbox อีกละเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละแปลกๆละผมว่าแปลกๆแปลกจริงอุ้ยอือหือ อือหือมาดิสแปมโอ้โหมันไม่ใช่หมัดก๊อตว่ะเล่นยากว่ะ ขอลงแบบพิ้วๆก่อนพิ้วๆตาม step ก่อน โอ้โห เตรียมออกเลย อืมโดนจุกๆบอกเลย โอ้โหแม่งนัวจังวะเซิร์ฟเนี้ย นัวมากขอลาดได้สักตัวหนึ่งโอ้โหแต่ลาดยากครับทุกคน เฮ้ยลาดได้ปะไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ยเสียดาย นี่ไงลากแม่งลงพื้นมาเลย ผมไม่เคยเล่นนะต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดเล่นไม่ถนัดไอ หมัดมังกรเนี่ย มันปรับมาใหม่ผมไม่ได้ลองเล่นเลยอันนี้ครั้งแรกนะครับ โอ้มันมีมาลีนนี่นี่หว่า ผมก็ ว่าอยู่ทำไมมันเดือนจังเออมาลินมันมีคอยลาดนี่หว่า ก็เลยจัดซะเลย เขามาหนึ่งคิวก่อนนะครับโอ้ยไม่สแปมมันอยู่นะเดี๋ยวอาจจะมึนๆนิดนึงเพราะว่า ผมมันปรับมาใหม่อ่ะเออผมไม่ค่อยชินกับหมัดมังกรสักเท่าไหร่อันเก่าอ่ะผมผมชินอยู่แต่ว่าอันใหม่ผมไม่ชินว่ะโอ้ยทุกคนครับเซิร์ฟนี้ผมว่าเดือดว่ะมีมารีน สามสิบ เอ็ม ด้วยนะครับแล้วก็มีไพเรต หกจุดเก้า เอ็ม มี สี่ เอ็ม ด้วยโอ้โหมีเปิดเผ่ามังกรมังกรแต่ผมไม่รู้ว่ามารินเขาลุมกันหรือเปล่าแหมมาขนาดนี้ยังไงครับมาขนาดนี้ยังไงครับอุ้ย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 แล้วมียิงมียิง มียิงด้วยอ๋อทีเล็กนี่ไงเราพูดถึงทีเล็กในช็อตไปเนี่ยเราเจอทีเล็กแล้วทุกคนทีเล็กเผ่าปูนด้วย อุ้ยโฉกไม่โดนทีเล็ก อืมยังไงยังไงทีเล็กยังไงยังไงทีเล็ก ยังไงยังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบหลบปึ๊บปั๊บอือหือ อุ้ยกระทืบเท้าไม่โดน ไม่โดนว่ะ เอาโดน แต่มันดูดเลือด มันดูดเลือด เอากลับล่างแล้วกลับล่างแล้วมันมีเผ่าตื่นนะมันวิ่งเร็ว มาดิวะกูเปิดบ้าง อือหือผมน่าจะคิวสีย่ำก่อน แหมน่าจะย่ำกระหม่อมก่อนอ้าวไปไหนอะเฮ้ย อุ้ยโอ้โหรัดไม่ทันเฮ้ยมันไปมันไปปั๊มมันไปปั๊มเลือดที่มอนไอ้เหี้ยเฮ้ยมันวิ่งเร็วอย่างวะหรือไอ้มันนี่มันก็ตอนเช้าผมว่ามันไม่ใช่ละเอ้ยขอขอขอเออตายตายตายสวย เนี่ยผมผมว่ามันแปลกๆนะเว้ยคือ Blox Fruits ทำไมมันมันมีอะไรที่แบบมันผิดปกติเยอะจังวะ เออคือผมไม่สงสัยเผ่ากูนอ่ะมันตอนเช้ามันจะไม่ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนี้นะเว้ย นะครับแล้วที่ที่แบบจังหวะที่ผมโดนหน่อย hitbox อ่ะมันโอ้โหมันก็ใหญ่อยู่นะ เออผมก็เลยงงสงสัยเว้ยว่าแบบเฮ้ยทำไมมันมันแบบมีอะไรเยอะจังวะอันเนี้ยแต่ผมไม่ผมไม่ชัวร์นะว่ามันยังไงหรือเปล่า นะครับ แต่มันมันแปลกๆจริงเฮ้ยทีเล็กสู้ต่อน่ะยังไงสู้ต่อวะน่ะผมไม่รู้เหมือนกันเขาเปิด พี วี พี ไหมเปิดเปล่าเอ้ยเปิดเหรอเอาไม่เปิดเอาเปิดเหรอ มา นี่ไงแล้วโอ้โหแล้วโดน combo ครับจังหวะนี้เอ้ยเปิดบีเคนเป็นว่ะเย็ดเคเปิดบีเคนเป็นด้วย แหมเอาเรื่องเอาเรื่อง อ๋อไม่มีโซผมก็ลืมไปว่าผมไม่มีโซไม่มีโซไงไม่มีโซ ไม่มีโซแล้วเรียบร้อยครับผมโอเค เออเนี่ยมันต้องอย่างนี้มันไม่วิ่งเร็วผิดปกติแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกผมก็งงว่าไม่มันมันวิ่งเร็วอย่างวะ โอ้โหเซิร์ฟนี้มันเหมือนมันจะมันอีกแล้วว่ะทุกคน มีกันสามคนเลยไหมเอ้ยมีจิ้งจอกด้วยผมไม่รู้ว่าใครโอ้ยมีเข้าประตูด้วยเว้ย มีเข้าประตูด้วยแต่ไม่รู้ว่าผมไม่ทราบว่า คุณเป็นใครเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนเลยผมขอเปิดก่อนเลยนี่ไง ผมขอเปิดก่อนเลยโอ้โหมัน มัน combo หรือว่า combo ไม่ได้โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผลเพชรเว้ยผลเพชรเว้ยเคผลเพชรเว้ย อุ้ย มาดิผลเพชรเหรอนี่ไงเรียบร้อย เอาดราก้อนเฮเดนเหมือนกันว่ะเอามาลีนเหรอ โอ้เหมือนรู้สึกว่าจะโดนลาดไหมเนี่ย
เยอะจังวะ
เฮ้ยขอลาดนี่ไงกู last shot เลยไม่รู้เฮียกู last shot อย่างเดียวเลยครับตอนเนี้ย <laughs> จะหาว่าลุมก็ลุมไปแล้วเว้ยผมไม่ตั้งใจลุมนะ เออเซิร์ฟมารีนมันเข้ามาเองอ่ะไอ้ผมไม่รู้นะถ้ามันกบฏมารีนได้เนี่ยโอ้โหผมว่าน่าน่าจะน่าจะดีนะเออ มันแต่ว่ามันต้องเป็นระบบ friendly พี วี พี ถึงจะทำได้โอ้ยมาครับเซิร์ฟนี้มีสิบ สิบสาม เอ็ม สิบ เอ็ม ว่ะต้องลองละต้องลองว่ะเงี้ยต้องลองเว้ยเอ้ยโอ้โหหายหายตัวประตูเหมือนกันว่ะเอ้ยผมผมนี่ช้าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย คุณทำต้องช่วยนะเดี๋ยวผมจัดการก่อน เฮ้ย โอ้ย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 โอ้โหผมกด skill ผิดไอ้เหี้ยผมชินว่ะ โอ้โหผมเปิดหอตื่นแล้วชิบหาย วีว่าเปิดหอตื่นเลยคุณทำเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องห่วงเฮ้ยแต่ว่ามันมันจะเปิดมั่วเลยดิเฮ้ยกูขอหอตื่นสักทีดิขอหอตื่นจากมึงนี่แหละมา มานั่นแหละกูขอหอตื่นจากมึงเลยมาตะกายเปียเหรอเอ้ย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 ยังไงอ่ามีมีเลงมีเลงก่อนมีเลงก่อนเว้ย อ๋อ no reward เอาตัวรอดเก่งนะคนนี้ เฮ้ยมันหนีไปไหนขอร้องอย่าหนีโอ้โหอย่าหนีทำไมหนีทำไมพี่โอ้โหมึงไปหนีไปโอไปหนีกลางวงไปคนอื่นไอ้เหี้ย มานี่เลยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดการเองไม่ต้องห่วง
เออ ติดมันยาก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดึงออกประตู อุ้ยโอ้โหแม่งไม่ตาย เฮ้ยโดนโดนโดน นี่ไงตายเรียบร้อย สิบ เอ็ม เหรอแหมหาจังหวะอยู่นานวันเอ้ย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 ยังไงยังไงครับยังไงดีครับพี่ขอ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  ตายป่ะเออตายสวย สิบ เอ็ม ก็ตายไปอีกครับนี่ไงเจอ แล้วมาครับผมมาจริง แล้วผมมาจริงรอบนี้เรียบร้อย ฆ่ากันอยู่อ่ะเมื่อกี้ขอฆ่าด้วยคนเลย ได้ค่าหัวก็เสียค่าหัวอีกเยอะก็น่าสงสารเลย สู้ต่อไหมยังไง นี่ไง แล้วฟุบฟับ อุ้ยอุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเฮ้ยอย่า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 ลัดอย่าลัดขอร้อง อุ้ยนี่ไงกูขัดไว้ก่อนผมขัดไว้ก่อนเลยนี่ขัดไว้ก่อนเลย นี่ไงเรียบร้อยตายซะโอ้มันจะมีคนจะลัดเนี่ยไอ้นี่มาลีนเนี่ยเออจะลัดไม่ได้ไม่ให้เว้ยอ่ะโอเคครับประมาณนี้สำหรับอ่าเซตน้ำเออเออพูดถูกแล้วน้ำกับไฟนะครับนะมังกรน้ำกับมังกรไฟนะครับมาเล่นด้วยกันก็ถือว่า <laughs> บอกเลยว่าเล่นแบบ no combo อะนะครับแล้วสแปมอย่างเดียวไม่มี combo เลยครับคลิปนี้นะครับพูดจริงๆนะก็มี combo แหละแต่ว่า combo เล็กน้อยๆไม่ถึงกับ combo เต็มอะไรประมาณนี้เออก็ถือว่า อ่าพอพอได้พอได้นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเล่นกลางอากาศยากนิดนึงนะครับเพราะว่าหมัดมังกรเดิมทีเนี่ย มันก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับนะไหนจะล็อกเป้าไหนป่ะมันก็ มันถามว่ามันมันช้ามันก็ช้านะครับถ้าเกิดเจอคนแบบวิ่งเร็วๆหรือว่าบินบนอากาศเร็วเนี่ยมันก็ตามยากนะครับสำหรับไอ้เจ้ามังกรเนี่ย คือแบบ กว่าจะบังคับมันไปถึงเขาหนีไปนู่นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนะเออถ้าถ้าจะให้ดีอ่ะผมว่าเล่นกับหมัดหมัดก๊อตก็ก็โอเคนะครับนะเออหมัดหมัดก๊อตรู้สึกว่าจะโอเคกว่านะแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่ามันสแปมอย่างเดียวเลยเว้ยนะครับ skill มันจะโดนง่ายนะครับคือโดยรวมอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนใครโดนใคร โดนใครวะเอ้ยโดนใครอ่ะอ๋อแต่โดยรวมอ่ะมัน skill มันโดนง่ายนะครับมันโดนง่ายแล้วก็เอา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 เน้นสแปมอ่ะนะครับโดนง่ายๆเลยสำหรับ skill นะเออ แต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆอ่ะผมว่าเล่นเล่นหมัดก๊อตก็โอเคกว่าแล้วก็ไฮเดนนะเอออันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะแต่ผมว่า อ่าแล้วก็ไอ้ Dragon Talon กับ Dragon Hayden มันรู้สึกว่ามันก็เล่นได้อะมันสแปมโหดเลยนะแต่ว่า เล่นบนอากาศ combo ยากนิดนึงเพราะว่า skill เนี่ยมันแบบเหมือนกระทืบลงพื้นอ่ะเออต้องเล่นที่พื้นมากกว่าประมาณนั้นนะครับเชิงทฤษฎีก็ประมาณนั้นแหละส่วนใครอยากลองเล่นก็เอาเอาไปเล่นกันดูได้นะครับแล้วคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับชอบงั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับรัก เอฟ ซี ที่ใจกันเลยทุกคนนะครับจุ๊บๆมา